สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูมะปราง
น้องพี่ค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะมาชวนหนูๆให้รู้จักหน้าที่ของอวัยวะบนใบหน้ากับเพลง
หน้าของฉันค่ะ ตาเอาไว้ใช้ดู
ส่วนหูฟังแล้วได้ยิน จมูกเราได้ดมกลิ่น จมูกเราได้ดมกลิ่น ส่วนปากและลิ้นเอาไว้เจรจา ส่วนปากและลิ้นเอาไว้เจรจา
ตาเอาไว้ใช้ดู
ส่วนหูฟังแล้วได้ยิน จมูกเราได้ดมกลิ่น จมูกเราได้ดมกลิ่น ส่วนปากและลิ้นเอาไว้เจรจา ส่วนปากและลิ้นเอาไว้เจรจา
เย้